เคยดูการ์ตูนแนวต่างโลกกันไหมครับ พวกการ์ตูนที่ถ้าตัวเอกตายแล้วจะได้ไปเกิดใหม่ในโลกที่โคตรแฟนตาซีน่ะ เฮ้ยผมรู้นะว่าคุณเคยดู โดยปกติพระเอกจากการ์ตูนแนวนี้จะโคตรหล่อโคตรเท่ตอนอยู่ที่ต่างโลก ซึ่งจะแตกต่างจากชีวิตเก่าอย่างสิ้นเชิงที่จะเป็นคนห่วยแล้วก็กากชิบหาย เอาจริงนะการ์ตูนแนวเนี้ยมีโคตรเยอะส่วนมากจะแตกต่างกันตรงความ create วิธีในการไปต่างโลก ไม่ว่าจะโดนรถบรรทุกชนจนไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก ไม่ก็อยู่ดีๆมีไอคอนเกมปริศนาโผล่มาชวนไปต่างโลก
เชี่ยอะไรเนี่ย กดแม่งเลย
หรือไม่ก็จะได้ไปทัวร์ที่ต่างโลกเพราะกำลังจะตายแล้วรู้สึกว่าตัวเองยังใช้ชีวิตได้อย่างไม่คุ้มค่า
ไม่ กูกำลังจะตายเหรอเนี่ย ถ้ากูได้ชีวิตใหม่แล้วก็สัญญาว่าจะเป็นคนที่ดีกว่านี้
หรือบางเรื่องก็ใส่ วี อาร์ เล่นเกมโลกเสมือนอยู่ดีๆแต่เสือกกด log out ออกจากเกมไม่ได้จนต้องติดอยู่ที่ต่างโลก
ไม่ ปุ่มล็อกเอาท์มันหายไปไหนวะเนี่ย
อันเนี้ยคลาสสิก ใช่ครับการ์ตูนที่ทุกคนกำลังจะได้ดูต่อจากนี้ก็คือการ์ตูนที่มีตัวเอกห่วยๆเผลอหลุดเข้าไปต่างโลกเหมือนกัน และก็ใช่อีกครั้งหนึ่งครับ ตัวเอกของเรื่องนี้ก็คือผมเองแหละอี วันนั้นผมกำลังนั่งเล่นเกม Ragnarok Origin ที่ตอนนี้เพิ่งอัปเดต patch ใหญ่ Doram Kingdom ที่ไม่รู้อัปเดตครั้งนี้จะอัพอะไรมาเยอะแยะทั้งคลาสใหม่ map ใหม่ บอสใหม่ให้ผมเล่าตอนนี้ว่าอัพอะไรบ้างผมบอกเลยว่ามันยาวแน่ๆ เอาเป็นว่าผมกำลังเล่นเกมอย่างสนุกสนานเลยแหละ จนกระทั่งแม่ผมก็เดินเข้ามาหาผม
เฮ้ยไอ้ลูกชาย
เออเออมามาแม่
เจ้าได้ใช้เวลาอยู่กับเกมนี้ยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงมาแล้ว มันได้ตรงกับคำทำนายที่ศาสดาอามาเดาะซอกดึมได้กล่าวไว้ ลูกคือผู้ถูกเลือกให้เป็นผู้กล้าที่จะได้เข้าไปอยู่ในโลกของเกม Ragnarok Origin
เอ๋อะไรนะแม่ ผมที่ได้ยินแม่พูดแบบนั้นสำหรับคนที่มีความฝันอยากจะไปต่างโลกตั้งแต่เด็กอย่างผมความรู้สึกแรกก็คือดีใจสิครับจริงเหรอครับแม่
ก็บ้าแล้วไอ้ลูกชาย
หยุดเล่นเกมแล้วก็ไปกรอกน้ำซะ วันๆไม่เห็นจะทำอะไร มึงจะกินเกมแทนข้าวเหรอฮะ นี่แม่พูดอะฟังบ้าง
ก็นั่นแหละครับถึงสิ่งที่แม่พูดกับผมในครั้งนั้นมันจะเป็นเพียงการด่าเพื่อประชดประชันแต่ลูกตบของแม่ในครั้งนั้นก็ได้ส่งผมไปเกิดใหม่จริงๆหรือก็คือกูตาย เออ เอ๋เออเออโอ้ยปวดหัวนี่เราโดนแม่ตบจนสลบไปเลยเหรอวะเนี่ยให้ตายสินี่เราสลบไปนานแค่ไหนกันนะ เออเหรอ เออ เอ๋ใช่ครับลูกตบของแม่ในวันนั้นได้ส่งผมเข้ามาอยู่ในโลกของเกม Ragnarok Origin จริงๆเออน่ะนี่มันเย็ดแค่ของจริงงั้นเหรอแต่ว่าเรื่องนั้นช่างมันเถอะครับ ผมเด็กชายที่เฝ้าฝันถึงเหตุการณ์พวกนี้มาเป็นพันๆครั้ง ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งผมได้เข้ามาอยู่ที่ต่างโลกจริงๆ สิ่งแรกที่ผมอยากทำนั้นคืออะไร แน่นอนว่าผมตอบได้ไม่ยากเลย <laughs> ผมอยากจะสร้างฮาเลมเป็นของตัวเอง เพราะพระเอกการ์ตูนแนวนี้มักจะมีฮาเลมเป็นของตัวเองกันทั้งนั้นยังไงล่ะ แล้วทำไมผมจะมีบ้างไม่ได้ ผมศึกษามาแล้วสูตรสำเร็จแรกของการสร้างฮาเลมในการ์ตูนแนวนี้นั้นก็คือนั่นก็คือการใช้ skill ฆ่ามอนแล้วก็โชว์สาวยังไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะครับสาวๆกรี๊ดผมสิชอบผมซะแล้วก็มาขอสมัครเป็นลูกศิษย์ผมสิได้เห็นผมโชว์ skill เทพขนาดนี้คงประทับใจจนอยากจะทำความรู้จักกับผมจนทนไม่ไหวกันแล้วสินะ
มึงมึงดูไอ้นั่นดิแม่งโคตรขี้เก๊กเลยว่ะ เออดิแค่ตีโปเล่ได้ตัวเดียวคิดว่ามันเก่งมากมั้ง เออแม่งเด็กเบียวอยากโชว์สาวแน่ๆเลยส่งเนี่ยไปเหอะมึง
แต่ปฏิกิริยาของสาวๆนั้นถึงกับทำให้ผมตกใจให้ตายสิผมคิดในใจดังๆว่าแค่ฆ่าโปลิงนั้นคงทำให้ผมดูเทพได้ไม่มากพอสินะและนั่นเองก็ทำให้ตัวผมได้คิดว่าถ้าอยากจะเทพแบบตัวเอกในการ์ตูนผมคงต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้แล้วล่ะสิคอยดูเถอะผมจะทำให้พวกเธอเสียใจ ผมจะไปฆ่าบอสใหญ่ของ patch ใหม่ในเกมนี้อย่าง dungeon เฟย่ามิลาดและกลายเป็นชายที่สตรีทั้งเกมจะต้องหมายปอง ในตอนนั้นในหัวของผมคิดเพียงแค่ว่าถ้าผมทำสิ่งนี้สำเร็จผมน่าจะกลายเป็นผู้ชายที่เท่สัตว์ผมไม่รู้เลยว่านั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ตัวของผมนั้นต้องเจอกับเรื่องที่ทำให้ผมต้องเสียน้ำตา เลือดพร้อมมานาพร้อม item พร้อม <laughs> มาสู้กันเลยไอ้บอส
เอาเลยนักเดินทางเชิญเลย มึงฆ่ากูเลย
เออฮะเออ
ข้าเบื่อเต็มทนแล้วอยากทำอะไรข้าก็เอาเหอะเชิญ
เอา เอออะอะไรกันครับเนี่ย เออ ไหนมึงเป็นอะไรพูดมึงเป็นถึงบอสเลยนะอะไรทำให้คนแบบมึงกลายเป็นแบบนี้วะเพื่อน
<laughs> บอสเหรอ <laughs> เป็นถึงบอสงั้นเหรอ <laughs> มึงคิดว่านั่นคือสิ่งที่ดีดูยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามเหรอ
อะไรคือปัญหามึงระบายมาให้กูฟังได้นะเว้ย
การเกิดเป็นบอสในเกมออนไลน์แม่งคือนรกดีๆนี่เอง เป็นบอสของเกมที่คนเล่นเยอะอย่าง Ragnarok Origin แบบนี้วันๆก็ต้องมาสู้กับไอ้พวกนักเดินทางอย่างแกเป็นแสนๆคนแรกๆการได้ฆ่าพวกนักเดินทางอย่างพวกแกมันก็สนุกดีเหมือนกันแม้บางทีข้าจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถูกฆ่าแต่การที่ข้าเป็นเพียง เอ ไอ ในเกมข้าก็ต้องฟื้นขึ้นมา แล้วก็สู้ตายเกิด สู้ตายเกิด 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 สู้ตายเกิดวนอยู่อย่างนี้ไม่จบสิ้นข้าเบื่อชีวิตติดลูปนรกพักนี้เต็มทนแล้วข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตนี้ของตัวเองจะเกิดมาเพื่ออะไร ความฝันคืออะไร ไอ้นักผจญภัยพวกนั้นมาฆ่าข้าทำไม
กูเข้าใจละ คือเอาจริงๆนะ กูก็เคยฆ่าบอสในเกมมาเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง แต่ก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่กูนึกถึงความรู้สึกของบอสแบบพวกมึงอ่ะ เออ คือยังไงดีอ่ะ แบบ <laughs> ขอโทษมึงจริงๆเว้ย กู กูเสียใจกับเรื่องนี้จริงๆนะ คือแบบกู กูแม่ง กูแม่งเอ้ย
ขอบใจนะ อย่างน้อยก็มีนักเดินทางตั้งหนึ่งคนแน่ที่เข้าใจข้า <laughs> เนี่ยเหรอบอสใหม่ของเกมก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
นั่นแกกำลังทำบ้าอะไรวะ เฮ้ย พวกเราอ่ะผู้เล่นอ่ะหยุดเถอะ หยุดฆ่าบอสเถอะ บอสนั่นอ่ะมันน่าสงสารนะเว้ย
ไอ้บอส drop rare item Radiant Ornament มาซะดีๆจะช่วยข้าด้วย
เออตะตะกี้มึงว่าไงนะ
จะช่วยข้าด้วย
ไม่ไม่กูหมายถึงไอ้แว่นน่ะไอ้คนที่กำลังแทงมึงอยู่อ่ะมันพูดว่าไงนะ
บอกว่าให้ไอ้บอสนี่มัน drop item Radiant Ornament มาซะ
อืม item นั่นมึงว่าถ้าไปให้สาวๆเขาจะชอบปะวะ
เฮ้ยคนที่ได้ไปจิตใจของนางจะต้องละถวยหลงมึงจนโงหัวไม่ขึ้นแน่นอนเพื่อน แม่งเอ้ยเกมเมอร์ยังไงมันก็คือเกมเมอร์สินะ
Drop item มาซะ เกม Ragnarok Origin อัปเดต patch ใหม่ เพิ่มคอนเทนต์มากมายแบบจุกๆ Doram Kingdom ไม่ว่าจะ map ใหม่พาสด้าอาณาจักรโดลอมที่มีเกาะให้สำรวจมากมาย เพิ่มคลาสใหม่ คลาส Apprentice คลาส To be Summoner คลาส Summoner และคลาส Grand Summoner dungeon ใหม่เฟย่ามิลาด dungeon นี้ได้สร้างขึ้นโดยเหล่าแมว เป็นที่ที่จะได้เห็นถึงความทรงจำของเทพและบรรพบุรุษแมว dungeon ถูกออกแบบมาให้สำหรับการเล่น สิบ คน ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ระดับคือ Normal Hard และ Nightmare เราสามารถเลือกสัตว์เลี้ยงระดับ S Tier ให้มาต่อสู้ร่วมกันกับเรา แล้วเรายังสามารถใช้ skill active ของมันได้อีกด้วย การเสร็จสิ้นภารกิจนี้จะได้รับ Radiant Augment Nightmare Mode นั้นมีความท้าทายเป็นอย่างมาก ทีมแรกที่สามารถเคลียร์ในโหมดนี้ได้จะถูกบันทึกไว้ที่ Asgardian Hall ที่จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ใหม่ที่หาได้ใน dungeon นี้ Radiant Augment คือเกมอะไรอัปเดตเยอะเกิน อัปเดตเยอะจริง ใครที่เล่นอยู่แล้วก็กรี๊ดแน่ๆ เพราะว่าแบบเกมอัปเดต patch ใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็คงแบบจุใจ แต่คนที่ยังไม่เคยเล่นก็ไปลองเล่นดูนะครับ ผมแนะนำเพราะว่า Ragnarok นี่ยังไงก็คือแบบเกมในตำนานไม่มีวันตายอยู่แล้ว โหลดเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดแล้ว